สวยงาม โอ้ สวยงามครับผม ปอดพุ่น หนึ่งสองสาม สี่ห้า เธอเลยเลยเอา โอ้อยากโชว์กล้องครับผม ดำห้อยแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยงูสิง พุ่นพุ่นพี่น้อง โอ้ย โอ้ยบักดำเฮาครับผม เอาไปเบิ่งโตเพิ่น สุขสวัสดีสำบายดีพี่น้องปองไปที่รักสู่ขู่สู่คน พี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินสู่ขู่สู่คนอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องผม เมื่อนี้อีกแล้วพี่น้อง <laughs> พาพี่พาน้องตามหาเห็ดไข่คือเก่าครับผม เอาไปลุ้นกันพี่น้องผมบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ดอกเพราะว่าหยังติโอ้คนหลายก็เห็ดพี่น้องเอ้ย ไปไปลุยไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับผมบ่เว้าหลายยายห่าง ลุยกันเลยครับ เอาดอกแรกแห้งมันครับผม นี่ เห็ดไข่ครับแล้วก็อีกดอกหนึ่ง เออ นี่ครับ โอ้ดอกตูมพร้อม เดี๋ยวใส่ล่ะ โอ้ สวยงามครับผม ปอดพุ่น หนึ่งสองสาม สี่ห้า เธอเลยเลยเอา จัดการครับผม เอ้ยสาม พุ่นอีกสองครับผม เอา สวยงาม เรียบร้อยครับไป ปืดนี่ครับพี่น้องเห็ด อันนี้เป็นเห็ดเกลือนะครับพี่น้องผม เห็ดเกลือนี่คนก็นิยมกินนะครับพี่น้อง แต่ว่าจานวูบ่กินดอก เห็ดเกลือ คนนิยมกินอยู่ ก็ส่วนหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่เอา เอาปล่อยปล่อยไปปล่อยไป โอ้นี่ครับผมตอกแดดแนบแนบอยู่ สองดอก อู้แต่ว่าบ่โตโตครับตัวน้อยๆน้อยๆ ตัวเล็กๆครับผมเอา เอาเอาเอา รุ่นนี้พอดีแซ่บครับผมหวานหวาน เอาบักดำเฮาอีกแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยงูสิง พุ่นพุ่นพี่น้อง โอ้ย โอ้ยบักดำเฮาครับผม เอาไปเบิ่งโตเพิ่น ขึ้นบุ้งเลยนะครับพี่น้องพุ่น นะครับผม แต่ว่ามันเป็นงูสิงตัวน้อยๆ นี่ครับเดี๋ยวเห็นบ่ เอาปล่อยเพิ่นไปนะครับพี่น้องบ่เอาตัวนี้ ไปหาเห็ดครับพี่น้อง นี่นี่นี่ เอาแล้วพี่น้องหูติง เจอแล้ว
ยี่เน่า
โอ้ยมันเหยียบเปมันเหรอเอานั่น
บ่บ่ได้ดอก
อันนั้นไม่ยังว่านั่น
ขาเหยียดเตาแล้วมั้ง
เออ เห็ดปวกดอกเดียวครับพี่น้อง อืมขางามๆเลย เป็นเห็ดปวกน้ำฝนนะครับพี่น้อง เอาลุยต่อครับผม นี่อีกดอกครับผมเป็นเห็ดไข่เขียวนะครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียว เอา ห้อยกัดผม เป็นนกกางเขนดงพี่น้องเลย อยู่ใกล้ๆเลย บ่แขะนะครับพี่น้องผมนี่ ให้ถ่ายไกลๆแหน่ โอ้ย ตำงาใหม่ครับผมเตือนไปเลย โอ้ โอ้นี่หางหมกยาวเลยครับผมน่ะ โอ้อยากโชว์กล้องครับผม ไป ลุยเห็ดกันต่อครับผม มันเล่นแตะน้ำนกอยู่นี่บ่ได้ เห็ดกอใหญ่ครับผม ปอดอุ้ยลมทวนหลวด เอา เห็ดกอใหญ่ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อไป นี่ ให้มันเป็นเชื้อ เกิดต่อไปนะครับผม สองดอกเลยครับโอ้ยตอกแดดมามาบเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอด นี่ครับผม เด็ดขากัน ปาดพี่น้องผม เห็นขาวๆอยู่ในนั้นโอ้ยในอุ้มไผ่ อึบอึบอู้ อันนี้คือเป็นนู่นๆวะ เอาพ่อแมน โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องผมดอกใหญ่เลย โอ้ย อึบ โอ้ยสุดยอดสุดยอด อึบโอ้ยลันโปะหลวดพี่น้องเอ้ย เอาสวยงามครับบักเห็ดไข่เทาเห็ดไข่ยักษ์ ไป สงสัยครับผม เห็นขาวๆอยู่ใต้ตอง แม่นเห็ดหยังวะ โอ้ยเห็ดเบี้ยโอ้ย อีกดอกครับผม โอ้ยดอกนี่ดอกตัวเล็กๆ กำลังงามครับผม ครับพี่น้องผมเรียบร้อยผลการผลงานมือนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับผม ถือว่าบ่ได้กะละเลยนะครับพี่น้องผมโอ้ บ่เต็มตานะครับพี่น้องผม แต่ว่าก็พอได้ป่นได้แกงอยู่นะครับพี่น้อง เอา จังพบจังพอกันไหมพี่น้องเอ้ย เอาฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะนะครับพี่น้องผมจังพบจังพอกันไหมเด้อ คลิปหน้าโอกาสหน้าคลิปนี้คนหลายครับหาเห็ดบ่มาเลยมื้อนี้ เอาจังพบจังพอกันไหมอายุมันคนยืนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่ขู่สู่คนตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับผม เอา บ่ประสบผลสำเร็จแต่ว่าก็พอได้กินได้อยากได้กินอยู่ ไป